สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ iSay iSay เป็นการทำแบบสอบถามที่สามารถทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ส่วนตรงนี้เป็นหน้าตาของเว็บนะคะ ใครที่ยังไม่มี iSay ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนในหน้านี้จะเป็นหน้าการแลกของรางวัล ในการแลกของรางวัลของ iSay สามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้ แลกผ่าน XOXOD ก็ได้ นี่เริ่มต้นอยู่ที่ 200 บาท หรือจะแลกเข้า True Money Wallet โดยตรงก็ได้ ซึ่งการแลกเข้า True Money Wallet โดยตรง จะเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาท แล้วก็สูงสุดในการแลกแต่ละครั้งจะอยู่ที่ 100 บาท ส่วนของรางวัลอย่างอื่นก็มี นี่นะคะ อันนี้คือของรางวัลอย่างอื่น เป็นที่รู้กันอยู่แล้วค่ะว่า iSay เป็นเว็บกับแอปทำแบบสอบถามที่เมื่อก่อนเขาแลกของรางวัลเป็นการเติมเงินเข้ามือถือเท่านั้น แต่ว่าหลังๆนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นแลกเข้า True Money Wallet ได้ ใครที่ เป็นสายทำแบบสอบถามก็ไม่น่าพลาดนะคะสำหรับตัวนี้นะ ยังไงก็ลองทำการกดสมัครดูละกัน การสมัครของ iSay ไม่ยาก เดี๋ยวจะแลกให้ดู แต่ก่อนที่จะไปแลกเดี๋ยวจะพามาดูแบบสอบถามก่อน แบบสอบถามของเขานะคะ เวลามีแบบสอบถามเข้า มันจะแจ้งเตือนแบบนี้ เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนด เราจะได้รับโอกาสเขาเรียกมีโอกาสได้รับคะแนนอยู่ที่ 250 คะแนน ส่วนวิธีทำก็คือกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่เขาเขียนว่าเริ่มการสำรวจ อันนี้คือหน้าแบบสอบถาม ส่วนคะแนนของเราจะอยู่ข้างบนตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้คือคะแนนของเรา ถามว่าแบบสอบถามยากไหม มันก็มีทั้งยากแล้วก็ง่าย อันนี้ก็ตอบไม่ได้ค่ะว่ามันยากหรือไม่ยากก็ ลองทำดูละกันนะคะทำไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเข้าใจเอง ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำก็เมนูตรงนี้ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ในการแนะนำเพื่อนจะได้รับค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนคนละ 300 คะแนน ถามว่าไม่แนะนำเพื่อนถอนได้ไหม ถ้าเป็นแบบสอบถามไม่แนะนำเพื่อนก็ถอนได้นะคะ ส่วนการแลกของรางวัลเราจะแลกรางวัลข้างล่างตรงนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเมนู 3 ขีดข้างบนตรงนี้ก็ได้ รางวัล เดี๋ยววันนี้จะสอนการแลกของรางวัลให้ แล้วก็จะสอนการเติมให้ เพราะว่าการแลกของรางวัลของ iSay แลกปุ๊บของรางวัลเข้าทันที ไม่ช้านะคะ ส่วนการแลกก็คือตรงนี้ วันนี้จะแลกเข้า True Money Wallet นะคะ ให้เรากดที่ True Money Wallet เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการรับของรางวัล เราสามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้ เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุด ล่างเลยนะ ที่เขาเขียนว่าสั่งตอนนี้ เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเสร็จในหน้านี้จะเป็นหน้าการใส่ข้อมูลของเรา ในการใส่ข้อมูลแนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เป็นภาษาไทย มันจะไม่ขึ้น 100% เนี่ยค่ะ มันจะไม่ขึ้นตรงนี้ 100% ให้เราใส่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาติ๊กด้านล่าง นี่ตรงนี้จะเป็น 100% แล้ว ให้เรากดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่เขาเขียนว่ายืนยันคำตอบ เขาจะขึ้นว่าขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อ คุณจะได้รับอีเมลยืนยันภายในไม่ช้า อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือการรอ อีเมลยืนยันการแลกของรางวัล ซึ่งตอนนี้อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลของเราเข้าแล้ว แล้วก็คะแนนของเราก็ลดแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในอีเมล อันนี้เป็นอีเมลนะคะ อีเมลเขาจะแจ้งไว้ว่าบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ของคุณมาถึงแล้ว ขอบคุณสำหรับการแลกของรางวัลของ iSay ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับบัตร True Money 100 บาท นี่ค่ะ ส่วนวิธีการแลกก็คือให้เรามากดคัดลอกตรงนี้ นี่นะ เลข 10 ตัว นี่ค่ะ กดคัดลอกไว้ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีลิงก์ให้เราเติม เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเสร็จ เดี๋ยวเขาจะให้เราใส่โค้ด วิธีการใส่โค้ดก็คือให้เราเอารหัสที่เรากดคัดลอกไว้เมื่อกี้ค่ะมาวาง นี่นะ วางเข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบใส่ให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ถูกเราจะไม่ได้รับเงินนะ โอเค อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดติ๊กตรงนี้ ช่องเล็กๆตรงนี้ค่ะ แล้วมันจะขึ้นเมนูสีส้มด้านล่างตรงนี้ เราก็กดที่คำว่ารับเงิน เขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับเงินอยู่ที่ 100 บาท ตอนนี้ยอดใน True Money Wallet มีแจ้งเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในแอป True Money Wallet นะว่ามันมียอดเข้าจริงไหม ตัดกลับมาที่แอป True Money Wallet นะคะ เดี๋ยวให้ดูรายการข้างล่างตรงนี้ว่ามียอดเข้า 100 บาทจริงไหม เนี่ยค่ะ ได้รับเงิน 100 บาทจากการใส่โค้ด นี่ไม่เสียค่าธรรมเนียม ได้รับจริง ใครที่อยากได้เว็บหรืออยากได้แอปที่ได้เงินจริง แนะนำตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ได้คะแนนค่อนข้างง่าย แล้วก็แลกของรางวัลปุ๊บ ได้รับทันที แล้วก็ ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้นะ เพราะว่าแบบสอบถามส่วนมากใครที่ไม่ใช่สายแนะนำ คือเวลาแนะนำมนุษย์แนะนำว่าให้ทำแบบสอบถามดีกว่า เพราะว่าน้องๆหลายคนไม่มีเพื่อนใช่ไหม โอกาสที่เราจะได้รับค่าคอมมันยาก แต่ถ้าเราทำแบบสอบถามอันนี้ได้แน่ๆ ได้จริง เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขยันนิดนึงนะคะ ยังไงก็ลองดูละกัน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ iSay สอนหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำแบบสอบถามใครเข้า การแลกของรางวัล การเติมรางวัล ส่วนการสมัครก็ไปลองกดสมัครดู การสมัครของเขาไม่ยาก ใครอยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วชอบนะคะ แล้วมายังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ไอเซก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ